สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรไร่อ้อยนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมการราดน้ำอ้อยนะครับ อ้อยนี้เป็นอ้อยที่ผมปลูกแล้วมันไม่งอกนะครับ เป็นอ้อยตอผมก็เลยเอาอ้อยพันธุ์ที่เหลือมาแซมไว้รอฝนครับ แต่ว่าฝนไม่ตกลงมาสักทีครับ ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการราดครับ รถจะวิ่งตามร่องครับ ปกติจะใช้ ท่อส่งน้ำประมาณสามหัวครับ แต่ตอนนี้เราใช้อยู่สองหัว เพราะว่าร่องระยะห่างของอ้อยมันมันแคบไปครับ ก็เลยใช้แค่สองหัวครับ ตอนนี้พี่เขาก็กำลังดูปริมาณน้ำให้เราอยู่ครับ ว่าจะเอาชุ่มอยู่ขนาดไหนครับ ลดพอให้อ้อยเราสามารถงอกได้นะครับ เราต้องใช้วิธีนี้ครับ ในเมื่อฝนไม่ตกมาให้เราสักที เราก็ต้องใช้วิธีนี้กันไปก่อน ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเก็บหัวหัวงานครับ หรือว่าช่วงที่รถวิ่งไปไม่ถึงครับ พี่เขาก็จะใช้สายยาง
ก็นี่เนี่ยแหละ
ลดให้นะครับ เก็บหัวงานให้ ก็จะประมาณนี้ครับ ปีนี้แรงเหลือเกิน ต้องใช้วิธีนี้ครับ ถังน้ำนี้ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ลิตรนะครับ
สยามครับหรือเปล่า
ก็ถือว่าชุ่มอยู่เหมือนกัน สู้ๆครับ ชาวเกษตรกรเราต้องสู้กับฟ้ากับฝนครับ สวัสดีครับ